สวัสดีค่ะทุกคน พามาชมดอกไม้ ที่สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ทุกคนแดดก็ออก ดูดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้แบบเหมือนหญ้าค่ะ หญ้าแต่ว่ามันสวยเหมือนดอกไม้เนาะ สวยมากเลยค่ะเนี่ย แล้วพออันนี้ดอกอันนี้เวลาของเขาบานแล้วนะคะ เขาจะออกเป็นสีส้ม เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นสีส้มนะคะ ทุกคน ดอกของเขาสวยมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นดอกหญ้านะคะ ขึ้นอยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ทุกคน เนี่ยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักสองสามวันเขาก็จะมาตัดหญ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะตัดอันนี้ออกด้วย เนี่ยค่ะกำลังบานสวยเลยดอกไม้ ดอกหญ้านะคะ สวยงาม